อำเภอลำดวนขึ้นชื่อว่าเป็นอำเภอที่มีเกาะกลางถนนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมก็จะพาท่านผู้ชมครับไป ชิมชาชิกชิกนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักนะครับว่าร้านที่นี่เขาขายอะไรบ้างนะครับ ผมของดีอำเภอลำดวนครับนอกจากถนนนอกจากเกาะกลางถนนใหญ่นะครับ เราก็จะมีชาชิกๆนี่ครับผมอยู่ด้านซ้ายนะครับป้ายเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนี่ครับ ผมมาถึงแล้วครับ ชาชิกๆนะครับ โดยพี่เปิ้ลของเราเองนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ผมชานมไข่มุกเริ่มต้นที่สิบบาทนะครับ นี่ฮะใครสนใจติดต่อแฟรนไชส์ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมที่นี่ก็มีที่นั่งนะครับ บรรยากาศชิลๆนะครับ ผมให้เช็คอินนะครับ เรียนเชิญนะครับ ผมบรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มีอ่ายี่สิบเมนูขึ้นไปเยอะมากเลยครับ ผมเหมาะกับการมานั่งชมบรรยากาศนะครับอ่ามานั่งชมนะครับ ดีมากเลยนะครับ บรรยากาศดีครับ แม่ค้าใจดีครับ ผมมีน้ำให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อนเย็นปั่นมีหมดทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับมีทุกอย่างเลย แก้วสวยงามนะครับ ผมแก้วสวยงามเลยนะครับ บรรยากาศร้านน่าไปนั่งชมอ่าบรรยากาศดีนะครับ ผมราคาก็ไม่แพงครับ ราคาบ้านเรานะมะพร้าวก็มีน้ำอัดลมก็มีน้ำเปล่าก็มีนะครับเรียนเชิญครับ ผมใครอยู่ใกล้ๆนะครับ หรือใครผ่านมาอำเภอลำดวนนะครับ แวะมาชมกันได้นะครับ ผมแวะมาดูกันได้นะครับอ่าถ้ามาจากสังขะอ่าลำดวนนะครับ เลยสี่แยกลำดวนไปนะครับ เลยวัสดุสยามล็อกไปนิดหนึ่งก็จะเห็นร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ อ่าแวะมาชมได้นะครับ ผม แม่ค้าใจดีนะครับอ่าน้ำสุดยอดนะครับ อร่อยครับ ผมน้ำอร่อยนะครับ ต้องไปชิมนะครับ มาถึงลำดวนนะครับ ถ้าไม่มาร้านนี้ก็ถือว่าพลาดไปแล้วนะครับ เชิญนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ผม นี่ครับ แม่ค้านะครับ ใจดีครับ ผมใจดีอารมณ์ดีนะครับ รับแขกทุกคนนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ